ถ่ายแน่ บ่เคยมาเห็น เอ้ย ถ่ายไหม สิถ่ายให้สองคนเนี่ยบ่ ไปถ่าย ไปถ่าย ไปยืนคู่ด้วย สิถ่ายดิ ไป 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 อ้ายสิถ่ายให้นี่ <laughs> เอา บ่ย้อนละ กล้องกูดี หนึ่ง สอง สาม เออ เอา หนึ่ง สอง สาม โอ้ย คัก ถ่ายแม่ ถ่าย
สามคนมาลูกมา
มา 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 เอา มึงถ่ายเดี่ยว
เห็นบ่อ่ะ
เห็น โอเค ถ่ายหลายๆ รูป พอละ <laughs> พูด
โอ้ย เพื่อสิลงไปฮอดเนาะ
กล้องโตเบิดแล้วบ่ซะ
เพื่อสิลงไปนี่ก็ 20 30
ค่อยไปนี่บ่เห็นรถบ่ รถคันใหญ่ๆ นะ ลงไปใหญ่นั่นนะ จอดเรียงอยู่นะ
ใหญ่กว่านี้อีกแม่นบ่
เออ